จากความเดิมในตอนที่แล้วนิกนะครับได้รู้เรื่องการเสียชีวิตของพ่อแม่ตัวเองมากขึ้นจากโคลที่อ้างว่าตนเองเนี่ยเคยมั่นหมายกับน้ามาลีแต่นิกเนี่ยก็ยังไม่เชื่อเขาสนิทใจอีกทั้งจูเลียตเนี่ยก็ถูกดึงเข้าไปพัวพันในโลกของกริมกับครึ่งปีศาจด้วยการที่ครึ่งมังกรเนี่ยลักพาตัวเธอไปซึ่งนิกนะครับก็ช่วยเธอออกมาได้ด้วยความช่วยเหลือจากมอนโรแต่เธอเนี่ยก็ทิ้งท้ายบอกนิกเอาไว้ว่า ฉันเนี่ยไม่รู้ว่าจะทนเรื่องแบบนี้ต่อไปได้อีกไหมนะ และเรื่องราวเนี่ยจะเป็นเช่นไรกันต่อไป ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องไอวอนนาเทลและก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยดูตอนก่อนหน้าผมเนี่ยก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านบนและก็ใต้ description ให้นะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Grimm ใน EP ที่ 15 และก็ 16 ได้เลยครับ ใน EP นี้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยจะเริ่มต้นณงานศิลปะแห่งหนึ่งอดาลินนะครับได้เข้าไปคุยกับหัวหน้าของนิกถึงเรื่องที่เธอเนี่ยไม่สามารถทำให้แฮงค์หันมาสนใจเธอได้อย่างที่เธอเนี่ยหวังเอาไว้หัวหน้าของนิกเนี่ยก็เลยบอกกับเธอว่า เธอเนี่ยคงต้องพยายามอีกหน่อยเธอรู้ว่าต้องทำยังไง และเขาเนี่ยครับก็ให้หลอดเลือดของแฮงค์กับเธอนั่นเนี่ยทำให้อาดาลินไม่เข้าใจว่าทำไมหัวหน้าของนิกเนี่ยต้องพยายามทำถึงขนาดนี้หัวหน้าของนิกเนี่ยก็ได้บอกกับเธออีกว่า กริมที่อยู่อีกด้านเนี่ยไม่ดีสำหรับพวกเราเราไล่ล่าเขาไม่ได้เพราะหนทางสู่จิตใจของผู้ชายคือทางผ่านเพื่อนๆของเขา ขณะเดียวกันทางด้านของนิกที่กำลังทานมื้อค่ำกับจูเลียตอยู่เธอเนี่ยก็ขอให้นิกสอนเธอยิงปืนเพราะถึงเธอจะไม่ชอบปืนแต่เธอเนี่ยก็เกลียดการที่ตัวเองไม่ปลอดภัยมากกว่า แต่แล้วจู่ๆช่างซ่อมตู้เย็นครึ่งปีศาจบีเวอร์ก็ได้มาเคาะประตูบ้านของพวกเขาเพื่อมอบห่อของขวัญเล็กๆน้อยๆเพื่อแทนคำขอโทษซึ่งนิกเนี่ยก็รับน้ำใจนี้มาพร้อมกับย้ำช่างซ่อมตู้เย็นไม่ให้มาป้วนเปี้ยนแถวบ้านของเขาอีกและเมื่อนิกเนี่ยเปิดห่อของขวัญออกดูก็พบว่ามันเนี่ยคือผ้าห่มที่มีลวดลายสวยงาม และในรุ่งเช้าวันต่อมาฮาดาลินนะครับก็ไปที่ร้านขายยาสมุนไพรเพื่อซื้อของบางสิ่งบางอย่างซึ่งมันเนี่ยก็เป็นร้านเดียวกันกับที่นิกเนี่ยเคยตรวจสอบในคดีของไกเออร์และเจ้าของร้านเนี่ยก็จัดของให้ตามรายการที่เธอยื่นให้เสร็จสรรพก่อนที่เธอเนี่ยจะเดินออกจากร้านไป ไม่นานนักชายแปลกหน้าสองคนที่เป็นลูกครึ่งปีศาจก็ถือปืนบุกเข้ามาในร้านพร้อมกับทำร้ายร่างกายเจ้าของร้านทันทีที่เห็นว่าเขาจะกดสัญญาณแจ้งตำรวจทำให้ชายแปลกหน้าทั้งสองตะคอกถามเจ้าของร้านขึ้นมาว่า เจอยู่ไหนฉันจะเอาเกรด A ไม่ใช่ของห่วยๆที่โชว์ในร้านนะ แล้วเจ้าของร้านนะครับก็เลยตอบพวกเขากลับไปว่า มันอยู่ชั้นใต้ดิน พอสิ้นเสียงชายแปลกหน้าทั้งสองเนี่ยก็รีบวิ่งลงไปหาของที่พวกเขาต้องการทำให้เจ้าของร้านนะครับสบโอกาสแล้วก็กดสัญญาณแจ้งตำรวจและทันใดนั้นเองชายแปลกหน้าทั้งสองเนี่ยก็รีบหยิบของที่พวกเขาต้องการไปเท่าที่จะเอาไปได้และก่อนจะออกจากร้านไปหนึ่งในชายแปลกหน้าเนี่ยก็ได้ยกขาหวังจะกระทืบเจ้าของร้านด้วยความสะใจแต่เจ้าของร้านเนี่ยก็ได้จับขาของมันได้แล้วก็กัดลงไปแน่นจนเนื้อเนี่ยหลุดออกมาทำให้หนึ่งในชายแปลกหน้าที่ถูกกัดก็ยิงปืนปิดชีวิตเจ้าของร้านไปด้วยความเจ็บปวดที่ขาก่อนจะรีบวิ่งหนีออกจากร้านกันไป หลังจากนั้นนิกและแฮงค์พร้อมกับเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้ามาตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุซึ่งนิกเนี่ยก็เห็นก้อนเนื้อเล็กๆในปากของเจ้าของร้านเขาเนี่ยก็เลยเก็บมันลงถุงซิปเพื่อส่งไปตรวจสอบ DNA ก่อนที่เขาเนี่ยครับจะค้นหาเบอร์โทรศัพท์ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเจ้าของร้านเพื่อติดต่อแจ้งเหตุร้ายพร้อมกับสืบสวนหาสาเหตุการตายของเจ้าของร้านไปพร้อมๆกัน ไม่นานนักโรซาลี่น้องสาวของเจ้าของร้านเนี่ยก็เดินทางมาถึงสถานีตำรวจแล้วก็บอกกับนิกกับแฮงค์ถึงเรื่องที่เธอได้เจอพี่ชายปีละครั้งและไม่รู้เรื่องอะไรของพี่ชายมากเท่าไหร่หลังจากนั้นนิกเนี่ยก็เลยพาเธอไปร้านสมุนไพรของพี่ชายตามที่เธอเนี่ยขอแล้วก็ให้แฮงค์เนี่ยเป็นคนรอผลการวิเคราะห์เนื้อที่ได้จากปากของผู้ตาย ส่วนทางด้านของอดาลินเธอเนี่ยก็กลับไปที่บ้านแล้วก็นำส่วนผสมต่างๆที่ได้มาปรุงลงในถ้วยแล้วก็ผสมตามคำแนะนำในหนังสือโดยการหยดเลือดของแฮงค์แล้วก็เลือดของตัวเองผสมลงไปแล้วก็ทำเป็นคุกกี้พลางยิ้มให้กับความสำเร็จของตนเอง กลับมาที่ทางด้านของนิกและโรซาลี่พวกเขาเนี่ยก็มาถึงที่เกิดเหตุเธอเนี่ยก็ทรุดตัวลงนั่งเสียใจไม่ได้เห็นรอยเลือดของพี่ชายตัวเองทำให้เธอนะครับเผยใบหน้าปีศาจที่แท้จริงออกมาซึ่งนิกเนี่ยก็ไม่ได้อ้อมค้อมอะไรแล้วก็ถามเธอขึ้นมาว่า รู้ไหมว่าพี่ชายคุณเนี่ยขายถุงน้ำดีมนุษย์ที่ได้มาจากพวกไกรเออร์ โรซาลี่เนี่ยก็เลยตอบนิกกลับว่า ฉันไม่รู้พวกนั้นเนี่ยฆ่าเขาเหรอนิกเนี่ยก็เลยส่ายหัวตอบเธอกลับไปเพราะคดีในครั้งนี้เหมือนการปล้นชิงทรัพย์ที่เขาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าของที่ถูกชิงไปเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ทำให้โรซาลี่เนี่ยรับปากว่าจะตรวจดูข้าวของภายในร้านเพื่อหาสาเหตุให้กับเขา ส่วนทางด้านของชายแปลกหน้าทั้งสองผู้ก่อคดีนั่นเองชายที่ถูกเจ้าของร้านกัดจนเนื้อแหว่งก็ได้ใช้เข็มลมความร้อนแล้วก็เย็บแผลที่ขาของตัวเองพร้อมกับบอกเพื่อนของตนว่าจะกลับไปเอาเงินที่ร้านนั้นอีกครั้งหนึ่ง ขณะเดียวกันแฮงค์เนี่ยก็ขับรถกลับไปที่บ้านแล้วก็พบว่าอาดาลินเนี่ยยืนถือตะกร้าคุกกี้รอเขาอยู่ที่หน้าบ้านและเธอเนี่ยก็อ้างกับเขาถึงเรื่องที่ทำคุกกี้ตอบแทนที่แฮงค์เนี่ยช่วยชีวิตเธอเอาไว้ทำให้แฮงค์นะครับปฏิเสธน้ำใจนี้ไม่ลงแล้วก็หยิบขึ้นมากินชิ้นหนึ่งต่อหน้าต่อตาของเธอก่อนที่เธอนะครับจะเดินจากเขาไปแล้วแฮงค์เนี่ยก็มองตามเธอโดยไม่ละสายตาเลยแม้แต่น้อย และทางด้านของนิกเขาเนี่ยก็ได้พามอนโรไปหาโรซาลี่ที่ร้านสมุนไพรพี่ชายของเธอเพื่อให้มอนโรเนี่ยตรวจสอบข้าวของในชั้นใต้ดินและมอนโรเนี่ยก็สังเกตเห็นขวดแก้วที่บรรจุผงสีเหลืองเอาไว้ในนั้นเขาเนี่ยก็เลยบอกกับนิกว่า มันคล้ายกับเจย่อมาจากเจซีนมันเนี่ยเป็นเชื้อราถึงตายสำหรับพวกมนุษย์ส่วนใหญ่แต่มีผลเหมือนฝิ่นสำหรับพวกเรา ขณะนั้นเองโรซาลี่เนี่ยก็ได้เดินลงมาที่ชั้นใต้ดินพอดีทำให้เธอเนี่ยอาสาจะช่วยตรวจสอบของในชั้นใต้ดินทั้งหมดเพื่อจะสืบว่าคนที่ฆ่าพี่ชายของเธอเนี่ยคือใครแต่ก่อนที่มอนโรกับนิกเนี่ยจะเดินออกจากร้านไปโรซาลี่เนี่ยก็จับแขนของมอนโรเอาไว้แล้วก็เผยใบหน้าที่แท้จริงให้เขาได้เห็น ซึ่งมอนโรเนี่ยก็ทำแบบเดียวกันกับเธอทำให้เธอเนี่ยครับหันไปถามนิกขึ้นมาว่า สรุปพวกเขาเนี่ยไม่รู้ใช่ไหมว่าคุณเนี่ยเป็นอะไร นิกเนี่ยก็เลยยืนยันกับเธอถึงเรื่องที่ไม่มีใครรู้ถึงเรื่องนี้แน่นอน ส่วนทางด้านของจูเลียตเธอเนี่ยก็ได้กลับไปถึงบ้านก่อนนิกแล้วเธอเนี่ยก็ได้ยินเสียงงัดแงะที่ประตูอีกฝั่งเธอเนี่ยก็ได้เดินไปเปิดประตูแล้วก็พบว่าเป็นช่างซ่อมตู้เย็นกำลังซ่อมประตูให้เธออยู่ครับซึ่งเขาเนี่ยก็บอกกับเธอถึงเรื่องที่เขาเนี่ยเห็นกลอนประตูมันไม่ดีก็เลยซ่อมให้เกือบใช้งานได้ดีแล้วอีกทั้งเขาเนี่ยก็ยังให้พายกับเธอเป็นการตอบแทนก่อนจะรีบจากเธอไป ขณะเดียวกันโรซาลีที่กำลังตรวจสอบของที่ชั้นใต้ดินร้านสมุนไพรอยู่นั่นเองจู่ๆชายแปลกหน้าสองคนเนี่ยก็เดินลงมาพอดีทำให้เธอเนี่ยครับรีบซ่อนตัวจากพวกมันแต่แล้วเสียงโทรศัพท์ของเธอเนี่ยก็ดังขึ้นชายแปลกหน้าทั้งสองก็เลยเข้าโจมตีเธอซึ่งเธอเนี่ยก็พยายามเอาตัวรอดแล้วก็วิ่งหนีจากพวกมันไปที่บ้านของพี่ชายเธอแล้วก็โทรศัพท์หานิกในทันที หลังจากนั้นนิกที่กำลังนั่งกินพายกับจูเลียตอยู่ก็รีบมุ่งหน้าไปหาโรซาลี่พร้อมกับพาเธอไปยังสถานีตำรวจแล้วก็เจอข้อมูลของชายแปลกหน้าทั้งสองมาได้สำเร็จด้วยการให้เธอเนี่ยดูใบหน้าของพวกมันก่อนที่นิกนะครับจะส่งมอนโรคอยตามประกบโรซาลี่เพื่อความปลอดภัยของเธอ ส่วนทางด้านของแฮงค์ที่กำลังนอนหลับอยู่เขาเนี่ยก็เห็นภาพหลอนเป็นอาดาลินที่กำลังอาบน้ำอยู่เสมือนว่าเขาเนี่ยถูกวางยาเสน่ห์ไม่มีผิด และในรุ่งเช้าวันต่อมานิกเนี่ยก็ได้เล่าความคืบหน้าของคดีให้แฮงค์ได้ฟังแต่แล้วจู่ๆมอนโรเนี่ยก็โทรมาบอกนิกถึงเรื่องที่โรซาลี่เนี่ยจะไปร้านสมุนไพรทำให้นิกนะครับสั่งเจ้าหน้าที่คนสนิทให้ไปยังร้านสมุนไพรนั้นส่วนเขากับแฮงค์เนี่ยจะไปดูรถของคนร้าย และหลังจากที่นิกกับแฮงค์นะครับเดินออกจากสถานีตำรวจไปแล้วเจ้าหน้าที่คนสนิทเนี่ยก็เห็นคุกกี้ที่แฮงค์วางทิ้งไว้บนโต๊ะพอดีเขาเนี่ยก็เลยหยิบมันขึ้นมากินก่อนจะมุ่งหน้าไปที่ร้านสมุนไพรต่อ กลับมาที่ทางด้านของนิกและแฮงค์พวกเขานะครับก็ไปถึงสถานที่ที่คนร้ายเนี่ยจอดรถอยู่แล้วและเจ้าหน้าที่ที่เฝ้าดูอยู่ก็บอกกับพวกเขาว่าคนร้ายเนี่ยยังอยู่ในตึกแถวที่จอดรถนั้นทำให้พวกเขาเนี่ยบุกเข้าไปจับกุมคนร้ายจนเกิดการปะทะอาวุธกันไปมาและระหว่างนั้นเองแฮงค์เนี่ยก็เห็นภาพหลอนของอดาลินทำให้เขานะครับหลงลืมการจับกุมตัวคนร้ายแล้วก็เดินตามภาพหลอนนั้นไปจนนิกเนี่ยต้องรีบเดินตามแฮงค์เพื่อดึงสติเพื่อนแทนที่จะวิ่งไปจับคนร้ายที่กำลังวิ่งหนีพวกเขาไปและท้ายที่สุดพวกคนร้ายเนี่ยก็หนีไปได้สำเร็จ ไม่นานนักนิกและแฮงค์เนี่ยก็เจอของบางอย่างที่คล้ายกับที่สูบของคนร้ายก่อนที่หัวหน้าของพวกเขาเนี่ยจะมาถึงและแฮงค์เนี่ยก็สารภาพความผิดที่คนร้ายเนี่ยหนีไปได้เป็นเพราะว่าเขาให้หัวหน้าได้ฟังครับ ขณะนั้นเองนิกเนี่ยก็ได้รับสายโทรศัพท์จากมอนโรที่บอกเขาถึงเรื่องเจ้าหน้าที่คนสนิทของนิกเนี่ยเดินเข้ามาในร้านแล้วก็ล้มลงหมดสติไปพร้อมกับใบหน้าที่มีหนองพุพองขึ้นเต็มใบหน้าทำให้นิกนะครับรีบเดินทางไปหาเจ้าหน้าที่คนสนิทแล้วก็ให้แฮงค์เนี่ยเป็นคนดำเนินการในรังของคนร้ายต่อไป และเมื่อนิกนะครับได้ไปถึงร้านสมุนไพรเขาเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับเจ้าหน้าที่คนสนิทที่อาการเนี่ยค่อนข้างย่ำแย่มากอีกทั้งโรซาลี่เนี่ยก็บอกกับเขาว่าถ้าไปโรงพยาบาลปกติเนี่ยก็ไปไม่ได้เพราะต้องทำการรักษาตามแบบฉบับของพวกเวเซนทำให้นิกนะครับยอมให้โรซาลี่เนี่ยปรุงยารักษาเจ้าหน้าที่คนสนิทจนอาการของเจ้าหน้าที่คนสนิทค่อยๆดีขึ้นเป็นระยะระยะ แล้วพอหลายชั่วโมงผ่านไปพวกเขาเนี่ยก็พาเจ้าหน้าที่คนสนิทไปที่บ้านของเจ้าหน้าที่เพื่อให้เขาเนี่ยฟื้นขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยก่อนที่นิกนะครับจะถามโรซาลี่ขึ้นมาว่า คุณเนี่ยเคยเห็นแบบนี้มาก่อนเหรอโรซาลี่เนี่ยก็ตอบนิกกลับไปว่า ใช่ตอนเด็กๆเพื่อนพ่อเนี่ยเป็นแบบนี้เขากินซาเบอร์ทั้งๆที่ให้คนอื่นมันเนี่ยคือยาปรุงรักษาโรคจิตเทียมเพื่อให้เราเนี่ยสับสนทำให้มีอาการหมกมุ่นถ้ากินถูกคนอารมณ์เนี่ยจะตอบสนองล้ำลึกถ้ากินผิดคนก็จะเป็นแบบนี้นั่นแหละ ต่อมานะครับนิกเนี่ยก็เล่าเรื่องที่เจอของในรังคนร้ายให้โรซาลี่ฟังซึ่งเธอเนี่ยก็รู้จักมันเป็นอย่างดีเพราะเธอเองเนี่ยก็เคยติดมันแต่เลิกไปนานแล้วทำให้เธอเนี่ยตัดสินใจพานิกกับมอนโรไปยังสถานที่รมควันอันคุ้นเคยโดยที่พวกเขาทั้ง3ทิ้งให้เจ้าหน้าที่คนสนิทเนี่ยนอนหลับในบ้านของตัวเองเพียงลำพังเพื่อจะไปจับคนร้าย แล้วเมื่อทั้ง3เนี่ยไปถึงแหล่งโรซาลี่เนี่ยก็ซื้อตั๋วให้นิกกับมอนโรได้เข้าไปในสถานที่รมควันทำให้นิกและมอนโรเนี่ยรีบเดินเข้าไปในนั้นพร้อมกับแยกย้ายออกตามหาคนร้ายทั้งสองจนกระทั่งพวกเขาเนี่ยหาคนร้ายทั้งสองเจอแล้วก็เกิดการต่อสู้กันจนภายในนั้นเนี่ยชุลมุนวุ่นวายส่วนทางฝั่งของนิกเขาเนี่ยก็สามารถจับหนึ่งในคนร้ายใส่กุญแจมือได้อย่างง่ายดายส่วนทางฝั่งของมอนโรเขาเนี่ยถูกคนร้ายชักปืนขู่ยิงแต่ฝ่ายโรซาลี่เนี่ยก็มาทุบที่ท้ายทอยของคนร้ายจากทางด้านหลังของเขาได้พอดีเป็นอันปิดคดีฆาตกรรมเจ้าของร้านสมุนไพรได้สำเร็จ หลังจากนั้นนิกเนี่ยก็ได้ไปหาเจ้าหน้าที่คนสนิทที่บ้านของเขาเพื่อถามไถ่อาการซึ่งเจ้าหน้าที่คนสนิทเนี่ยก็ได้แต่บอกนิกว่าเขาเนี่ยไม่เป็นอะไรแล้วก็มีอะไรในบ้านกินเต็มไปหมดทำให้นิกเนี่ยโล่งใจก่อนจะเดินออกจากบ้านไปโดยที่เขาเนี่ยไม่รู้เลยว่าเจ้าหน้าที่คนสนิทเนี่ยกินนุ่นที่ยัดในเบาะโซฟาอย่างหน้าตาเฉย และในวันต่อมาในวันนี้เนี่ยมอนโรก็ได้นำช่อดอกไม้ไปให้กับโรซาลี่ที่ร้านสมุนไพรพี่ชายของเธอเธอนะครับก็เลยรับช่อดอกไม้ไว้ก่อนจะบอกกับมอนโรว่า ฉันเนี่ยต้องอยู่ขึ้นศาลก็เลยคิดว่าจะเปิดร้านนี้ต่อไปฉันเนี่ยลืมไปแล้วว่าที่นี่เนี่ยน่าอยู่ ขณะเดียวกันนิกเนี่ยก็ได้พาจูเลียตไปฝึกซ้อมที่สนามยิงปืนแล้วก็พบว่าจูเลียตเนี่ยยิงปืนได้แม่นมากแม้ว่าจะเป็นครั้งแรกของเธอก็ตามส่วนทางฝั่งของแฮงค์เองเขาเนี่ยก็ถูกยาเสน่ห์ของอดาลินเล่นงานอย่างหนักจนถึงขั้นที่หลับเนี่ยก็ฝันเห็นเป็นใบหน้าของเธอจนเขาเนี่ยแทบจะอยู่ไม่สุขก่อนที่ EP ที่ 15 จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็มาต่อกันใน EP ที่ 16 กันเลยนะครับและใน EP นี้เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยจะเริ่มณสถานีตำรวจแฮงค์นะครับได้ไล่ให้นิกเนี่ยไปเที่ยวสุดสัปดาห์อย่างที่นิกได้วางแผนเอาไว้แต่นิกเนี่ยก็ไม่ยอมไปเพราะเอาแต่พะวงกับงานจนแฮงค์เนี่ยต้องไล่ให้นิกไปจากเขาสักทีทำให้นิกนะครับเผยความกังวลใจออกมาทั้งสีหน้าของเขาพร้อมกับหยิบกล่องแหวนที่เขาตั้งใจจะมอบให้กับจูเลียตเพื่อขอเธอแต่งงานออกมาดู พอเป็นแบบนั้นแฮงค์เนี่ยก็เลยบอกนิกไปว่า ในที่สุดนายเนี่ยก็จะก้าวไปข้างหน้าสักทีฟังฉันนะเพื่อนสถานที่เนี่ยไม่สำคัญเท่ากับคนที่อยู่ด้วยหรอกเธอเนี่ยไม่ปฏิเสธนายแน่นอนเชื่อฉันสิ ซึ่งนิกเนี่ยก็รวบรวมความกล้าเอาไว้แล้วก็ยื่นโบโชวิสเปอร์ลิงพายสถานที่ที่เขาเนี่ยจะพาจูเลียตไปพักให้แฮงค์ได้ดูเพื่อว่าต้องการตามตัวเขากลับมาก่อนที่เขาเนี่ยจะออกจากสถานีตำรวจไป หลังจากนั้นแฮงเนี่ยก็ได้นั่งดูรูปภาพของอดาลินด้วยสีหน้าที่หลงไหลก่อนที่เจ้าหน้าที่คนสนิทเนี่ยจะเดินเข้ามาหาเขาเพื่อมอบแฟ้มรายงานให้พลางหยิบคลิปหนีบกระดาษกินโดยที่แฮงเนี่ยไม่ทันได้เห็นก่อนที่เขาเนี่ยจะเดินจากไป ขณะเดียวกันโรบินหญิงสาวคนหนึ่งที่อยู่ในวิสเปอร์ริงพายก็ได้โทรศัพท์หาชายคนหนึ่งผู้เป็นความหวังพาเธอออกจากสถานที่แห่งนี้ไปแต่ความหวังของเธอเนี่ยก็ต้องดับลงเมื่อปลายสายเนี่ยตอบเธอกลับมาว่ารถเสียทำให้เธอเนี่ยต้องนัดกับปลายสายเป็นวันพรุ่งนี้แทนก่อนจะรีบวิ่งกลับไปอย่างที่ที่เธอเนี่ยจากมา และเมื่อไปถึงบ้านหลังสีแดงเธอเนี่ยก็ต้องตกใจที่ได้เห็นชายครึ่งปีศาจแมวจรจัดยืนรอเธออยู่และเขาเนี่ยก็ไม่รอช้ารีบรวบตัวเธอเอาไว้พร้อมกับบอกเธอว่า ได้เวลากินแล้ววิตามินเนี่ยสำคัญกับเธอมากนะ ทำให้เธอเนี่ยครับเผยใบหน้าที่แท้จริงที่คล้ายนกที่มีขนสีทองออกมาพร้อมกับดีดดิ้นร้องขอให้ชายครึ่งปีศาจแมวจรจัดเนี่ยปล่อยเธอไปแต่นั่นเนี่ยก็ไม่เป็นผลอยู่ดี ก่อนที่เขานะครับจะพาโรบินเข้าไปในบ้านจนเธอเนี่ยต้องนั่งรอเขาโดยท่าทีที่สงบเสงี่ยมและระหว่างที่เขาเนี่ยหยิบไส้เดือนและก็สิ่งต่างๆลงในเครื่องปั่นเพื่อจะปั่นให้เธอกินทางฝั่งของนิกเขาเนี่ยก็ได้พาจูเลียตไปยังวิสเปอร์ลิงพายแต่ขับไปตามทางเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่เจอสถานที่พักทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจจอดที่หน้าบ้านหลังสีแดงเพื่อจะถามทางและนั่นเนี่ยก็คือบ้านที่โรบินถูกจับตัวเอาไว้นั่นเองและชายครึ่งปีศาจแมวจรก็ได้บอกทางให้กับนิกโดยท่าทีที่เป็นมิตรแต่จู่ๆโรบินเนี่ยก็ทำเสียงดังขึ้นภายในบ้านจากการที่เธอเนี่ยปัดเครื่องปั่นทิ้งลงบนพื้นทำให้ชายครึ่งปีศาจแมวจรเผยใบหน้าที่แท้จริงออกมาให้นิกได้เห็นก่อนที่นิกนะครับจะกลับขึ้นรถของตัวเองแต่แล้วจูเลียตที่กำลังมองโรบินผ่านทางกระจกก็ได้บอกกับนิกว่า ฉันรู้สึกได้ถึงความน่ากลัวจากที่นั่น แต่นิกเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเขาเนี่ยเข้าใจว่าโรบินกับชายครึ่งปีศาจแมวจรจัดนี้เป็นสามีภรรยากันทำให้เขานะครับได้แต่ขับรถตรงไปยังบ้านพักที่อยู่ใกล้กับบ้านของชายครึ่งปีศาจแล้วก็เริ่มต้นสร้างวันหยุดกับว่าที่ภรรยาของเขา ส่วนทางฝั่งของแฮงค์เขาเนี่ยก็แอบจอดรถมองอดาลินที่บ้านของเธอพร้อมกับโทรศัพท์ไปหาเธอแต่เธอเนี่ยก็ตัดสายเขาทิ้งก่อนที่จะมีชายแปลกหน้าเดินเข้าไปในบ้านของเธอด้วยท่าทีที่พวกเขาเนี่ยกำลังจะสนุกกันทำให้แฮงค์เนี่ยหงุดหงิดใจมากเลยทีเดียว กลับมาที่ทางฝั่งของนิกกับจูเลียตทั้งคู่นะครับได้เห็นโรบินถูกชายครึ่งปีศาจแมวจรลากเธอเข้าไปในบ้านโดยที่เธอเนี่ยพยายามดิ้นรนขัดขืนแล้วก็ส่งเสียงดังมาถึงบ้านของพวกเขาทำให้นิกเนี่ยครับรีบโทรศัพท์แจ้งให้นายอำเภอได้รู้เพื่อให้เขาเนี่ยเข้ามาตรวจสอบที่บ้านหลังสีแดงนี้ ขณะเดียวกันโรบินเนี่ยก็ถูกชายครึ่งปีศาจแมวจรจับขึงไว้ที่เก้าอี้ด้วยการบังคับให้เธอเนี่ยอ้าปากแล้วก็ใส่ท่อสายยางที่ต่อกับเครื่องปั๊มใส่ปากของเธอก่อนที่เขาเนี่ยจะเทน้ำอะไรบางอย่างจากเครื่องปั่นลงไปในเครื่องปั๊มให้น้ำเนี่ยมันไหลลงไปในคอของเธอ ส่วนทางฝั่งของแฮงค์เขาเนี่ยก็ดักรอเจอชายแปลกหน้าที่เดินออกมาจากบ้านของอดาลินเพื่อขับไล่เขาเนี่ยไปให้พ้นทางด้วยการใช้กำลังอำนาจหน้าที่แล้วก็อาวุธเนี่ยขู่เขาจนชายแปลกหน้าเนี่ยต้องรีบขับรถหนีไปทันที กลับมาที่ทางฝั่งของนิกกับจูเลียตพวกเขานะครับได้เห็นนายอำเภอเข้ามาในบ้านหลังสีแดงแล้วแต่ก็กลับออกมาเพียงลำพังโดยที่ไม่จับชายครึ่งปีศาจแมวจรไปด้วยทำให้จูเลียตนะครับหงุดหงิดใจมากที่นายอำเภอเนี่ยปล่อยผู้ชายทำร้ายผู้หญิงไว้แบบนี้นิกเนี่ยก็เลยบอกจูเลียตขึ้นมาว่า ถ้าภรรยาเนี่ยไม่แจ้งข้อหาเราเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ จูเลียตนะครับก็เลยตอบนิกกลับไปว่าฉันแค่รู้สึกว่าเราเนี่ยยังช่วยเธอได้มากกว่านี้ และทางฝั่งของหัวหน้านิกในตอนนี้เนี่ยเขาก็กำลังพูดคุยกับชายแปลกหน้าที่ถูกแฮงค์เนี่ยข่มขู่อยู่บนรถของเขาแท้จริงแล้วมันเนี่ยเป็นแผนการให้ชายแปลกหน้าเข้าไปในบ้านของอดาลินเพื่อให้แฮงค์เนี่ยหึงนั่นเอง ขณะเดียวกันนิกเนี่ยก็ได้โทรศัพท์หามอนโรเพื่อถามเขาถึงเรื่องที่เห็นพวกเวเซนใบหน้าเหมือนแมวจรจัดมอนโรเนี่ยก็ได้บอกนิกไปว่า คลาวสไตล์พวกนี้เนี่ยทุเรศผู้หญิงเนี่ยชอบพวกมันแต่จบไม่เคยสวยคอยระวังตัวเอาไว้ด้วยล่ะ และในเช้าวันต่อมานิกนี่ก็ได้บอกกับจูเลียตถึงเรื่องที่เขาเนี่ยจะตามใจเธอทั้งวันแล้วก็พาเธอเนี่ยช้อปปิ้งได้ตามที่เธอต้องการปิดท้ายด้วยการซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารมื้อค่ำกินด้วยกันซึ่งจูเลียตเนี่ยก็ดีใจมากแล้วก็รีบพากันออกไปซื้อของในตัวเมืองทันที และในระหว่างที่จูเลียตกับนิกเนี่ยกำลังซื้อวัตถุดิบในซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่นั้นเองจูเลียตเนี่ยก็เห็นโรบินกำลังเดินซื้อของอยู่พอดีเธอเนี่ยครับก็เลยเข้าไปแนะนำตัวให้โรบินได้รู้จักพร้อมกับยื่นนามบัตรให้กับเธอแล้วก็กระซิบบอกเธอว่า ฉันรู้ว่าไม่ใช่ธุระของฉันแต่ถ้าเกิดคุณตกที่นั่งลำบากและต้องการให้ช่วยเหลือแล้วก็ แต่ยังไม่ทันจะพูดจบทันใดนั้นเองชายครึ่งปีศาจแมวจรเนี่ยก็ส่งเสียงเรียกให้โรบินไปหาเขาแล้วก็ขัดจังหวะการคุยกันของเธอกับจูเลียตทำให้โรบินที่เดินตามชายครึ่งปีศาจแมวจรไปก็แอบเผยร่างจริงให้นิกได้เห็นเพื่อขอความช่วยเหลือครับ และหลังจากนั้นนิกเนี่ยก็ได้โทรหามอนโรขณะที่มอนโรเนี่ยกำลังช่วยโรซารี่จัดของอยู่แล้วก็พบกับพาสปอร์ตของพี่ชายเธอ3เล่มเสมือนกับพาสปอร์ตปลอมและนิกเนี่ยก็เล่าให้มอนโรฟังถึงเรื่องที่เขาเห็นหญิงครึ่งปีศาจที่มีลักษณะคล้ายนกสีทองตาสีทองทำให้มอนโรเนี่ยบอกกับนิกว่า ล้อเล่นหรือเปล่านั่นฟังดูเหมือนเซลเทนโวเกิลถ้าพวกมันเนี่ยยังไม่สูญพันธุ์นะ ส่วนมากพวกมันเนี่ยถูกจับไว้เหมือนนางสนมหรือนกแก้วมีราคาสูงมากพวกมันเนี่ยผลิตต่อมขนาดใหญ่ที่เรียกว่าอูนเบลซาบ้าเป็นที่เก็บแร่ธาตุเข้มข้นโตเหมือนถุงคล้ายไข่ที่ลำคอถ้ามันเนี่ยมีชิ้นใหญ่เกินไปต้องเอาออกมาเป็นชิ้นเดียวถ้ามันเสียหายจะไม่มีราคาถุงแร่ธาตุนี้อาจจะเป็นทองคำบริสุทธิ์ซึ่งนิกเนี่ยก็เริ่มกังวลขึ้นมากลัวว่าถ้าเกิดคลาวสไตล์ได้สิ่งที่เขาต้องการจากโรบินแล้วเธอเนี่ยจะถูกมันฆ่าทิ้ง ขณะเดียวกันหัวหน้าของนิกเนี่ยก็ได้ไปหาดารินที่บ้านของเธอเพื่อบอกให้เธอเนี่ยรับสายโทรศัพท์จากแฮงค์แล้วก็ให้เธอเนี่ยเป็นคนที่เธอไม่ได้เป็น ซึ่งเธอเนี่ยก็ยอมทำตามที่เขาพูดแต่โดยดีเสมือนว่าเธอเนี่ยแอบมีใจให้กับเขาแต่เขาเนี่ยก็ไม่ได้ตอบสนองอะไรเธอเลยแม้แต่น้อยครับ กลับมาที่ทางฝั่งของนิกกับจูเลียตพวกเขาเนี่ยกลับมาถึงบ้านพักแล้วก็กำลังเตรียมอาหารสำหรับมื้อค่ำคืนนี้พลางมองออกไปนอกหน้าต่างเพื่อสังเกตการบ้านหลังสีแดง ทันใดนั้นเอง พวกเขาเนี่ยก็เห็นชายครึ่งปีศาจแมวขับรถออกจากบ้านไปเพียงลำพัง และโรบินเนี่ยก็สะพายกระเป๋าแอบวิ่งออกจากบ้านไปทำให้พวกเขาเนี่ยสงสัยว่าทำไมโรบินเนี่ยถึงไม่โทรมาหาเขาแต่เลือกที่จะแอบหนีออกจากบ้านไปแบบนั้น ซึ่งนิกเนี่ยก็ตัดสินใจตามโรบินไปเพื่อปกป้องไม่ให้เธอเนี่ยเป็นอันตราย โดยที่จูเลียตเนี่ยรออยู่ภายในบ้านพัก เขาเนี่ยกลับวิ่งตามโรบินไปในป่าด้วยการดูรอยเท้าเธอบนพื้นหญ้า ส่วนทางฝั่งของโรบิน เธอเนี่ยก็รีบวิ่งไปที่รถของชายที่เธอนัดเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวาน แล้วก็พบว่าชายที่เธอนัดเนี่ยกลายเป็นศพไปเรียบร้อยแล้วทำให้เธอเนี่ยตกใจ แล้วก็รีบลงมาจากรถ แล้วก็ถูกคลาวสไตน์เนี่ยจับตัวกลับไปที่บ้านหลังสีแดงเหมือนเดิม ไม่นานนัก นิกเนี่ยก็มาถึงรถที่เกิดเหตุ เขาเนี่ยก็เลยสำรวจข้าวของบนรถ จนเจอกับชื่อของผู้ตายภายในรถเข้า เขาเนี่ยก็เลยโทรศัพท์แจ้งเหตุให้นายอำเภอได้รู้ ก่อนที่จูเลียตเนี่ยจะโทรศัพท์มาบอกเขาว่าโรบินเนี่ยถูกชายครึ่งปีศาจแมวจรคนนั้นลากเข้าไปในบ้านแล้ว หลังจากนั้นนิกเนี่ยก็เลยบุกเข้าไปในบ้านของคลาวสไตน์เพียงลำพัง แล้วก็ได้เห็นว่าคลาวสไตน์กำลังบังคับให้โรบินเนี่ยกินอะไรบางอย่างอยู่ เขาเนี่ยครับก็เลยเข้าต่อสู้กับคลาวสไตน์ยังไม่มีใครเนี่ยยอมใครจนกระทั่งเขาเนี่ยถีบมันออกมาจากบ้าน แล้วก็ช่วยเหลือโรบินกลับไปที่บ้านพักของเขาได้สำเร็จ ก่อนที่โรบินเนี่ยครับจะบอกกับนิกและจูเลียตว่า นายอำเภอเนี่ยรู้เห็นทุกอย่างมาตลอด เขาเนี่ยมีส่วนด้วย เส้นทางออกมีทางเดียว พวกเขาเนี่ยคงใช้มัน และพอสิ้นเสียง นายอำเภอกับคลาวสไตน์ก็กำลังเดินตรงมาทางบ้านพักของพวกเขาทำให้โรบินเนี่ยหวาดกลัวจนรีบวิ่งหนีไป ซึ่งจูเลียตเนี่ยก็ขอร้องให้นิกตามโรบินไป ส่วนเธอเนี่ยก็ได้หยิบปืนขึ้นมา แล้วก็บอกนิกว่า ตามเธอไป ฉันเนี่ยจะแอบหนีออกไปโทรแจ้งตำรวจเอง และแล้วนิกเนี่ยก็วิ่งตามหาโรบินจนเจอ เธอนะครับอยู่ในสภาพที่กำลังนอนหมดแรงอยู่ โรบินเนี่ยก็เลยบอกให้นิกเอามันออกมาทำให้เขาเนี่ยทำอะไรไม่ถูก แล้วก็โทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากโรซาลี่แทน ผ่านไปไม่นานโรซาลี่เนี่ยก็อธิบายวิธีการเอาถุงแร่ธาตุลักษณะคล้ายไข่ที่ลำคอของโรบินออก จนนิกเนี่ยเอาออกได้สำเร็จ แล้วก็พบว่าภายในถุงนั้นเป็นทองคำบริสุทธิ์ที่อัดแน่นเป็นก้อนอยู่อย่างสวยงาม ทันใดนั้นเองนายอำเภอกับคลาวสไตน์ก็เจอนิกกับโรบินพอดี พวกเขาเนี่ยก็เลยขู่ให้นิกส่งถุงทองคำให้ แต่นิกเนี่ยก็โยนมันขึ้นฟ้า พร้อมกับพุ่งเข้าจับตัวนายอำเภอ แล้วก็ล็อกกุญแจไว้ได้สำเร็จ ส่วนคลาวสไตน์เขาเนี่ยก็เลยที่จะรับถุงทองคำที่ตกลงมา แล้วก็วิ่งหนีไป เมื่อได้ยินเสียงปืนที่จูเลียตเนี่ยเป็นคนยิงขึ้นฟ้าทำให้นิกนะครับขอให้จูเลียตเนี่ยเฝ้านายอำเภอเอาไว้ และเขาเนี่ยก็รีบวิ่งตามคลาวสไตน์ไป แต่จังหวะนั้นเองคลาวสไตน์เนี่ยก็เกิดสะดุดล้ม จนถุงไข่ทองคำในมือเนี่ยหลุดลอยไปจากมือ แล้วก็แทกเข้ากับกิ่งไม้ก่อนจะแตกสลายกลายเป็นเศษทองคำโปรยลงมาบนพื้น พร้อมๆกับใจของคลาวสไตน์ที่แตกสลายไปด้วย ซึ่งนิกเนี่ยก็ใช้จังหวะนั้นจับเขาใส่กุญแจมือซะเลย และเมื่อคดีปิดลงได้สำเร็จ นิกกับจูเลียตเนี่ยก็กลับไปที่บ้านของพวกเขา และนิกเนี่ยก็ตัดสินใจคุกเข่าขอจูเลียตแต่งงานอย่างที่หวังเอาไว้ แต่จูเลียตเนี่ยก็ปฏิเสธ แล้วก็บอกกับนิกว่า ฉันแต่งงานกับคุณไม่ได้ค่ะ ฉันรักคุณมาก และสักวันฉันอยากแต่งงานกับคุณจริง ๆ แต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ค่ะ เพราะไม่ใช่งานของคุณ แต่เป็นคุณ ฉันรู้สึกเหมือนคุณเนี่ยกำลังปิดบังอะไรอยู่ จนกว่าคุณเนี่ยจะยอมเปิดใจกับฉัน ฉันเนี่ยก็จะยังตอบตกลงไม่ได้ และในขณะเดียวกันแฮงเนี่ยก็ได้นัดกินข้าวกับอดาลินที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งและทั้งคู่เนี่ยก็ดูพูดคุยกันสนุกสนานคิกคักกันตลอดเวลาก่อนที่ EP ที่ 16 จะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Grimm ใน EP ที่ 15 แล้วก็ EP ที่ 16 ใน EP นี้นะครับผมคิดว่าใน EP ที่ 15 เนี่ยคดีไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่แต่ในเรื่องการวางแผนของหัวหน้านิกกับอดาลินซะมากกว่าและก็ยาวมาจนถึง EP ที่ 16 ก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นเอาจริงนะครับค่อนข้างสงสารแฮงค์ที่ถูกวางยาทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองเลยแท้ๆแล้วก็สงสารนิกกับจูเลียตด้วยว่าจะไปพักผ่อนนะครับแต่ก็ยังมีคดีให้ต้องตามแก้อีกชีวิตเนี่ยเสี่ยงอันตรายขึ้นทุกทีทุกทีแถมจูเลียตเนี่ยก็เซนแรงไม่ใช่น้อยครับรู้ว่านิกเนี่ยปิดบังอะไรบางอย่างกับเธอเอาจริงนะครับนับถือที่เธอเนี่ยปรับตัวแล้วก็ลุกขึ้นสู้อย่างเช่นในฉากที่บอกให้นิกนะครับตามโรบินไปแทนที่จะอยู่กับเธอนี่เนี่ยก็นับว่าใจแน่วแน่มากจริงๆและเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นกันว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และก่อนจะจากกันไปผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับคือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook มี Instagram ช่องกันด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากพูดคุยกันหรืออยากจะส่งหนังเรื่องไหนหรือซีรีส์เรื่องไหนมาให้ผมสปอยเนี่ยก็สามารถส่งมาที่ลิงก์เพจลิงก์กลุ่มแล้วก็ลิงก์ IG ด้านล่างได้เลยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราไอวอนนาเทลเนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ